คุณเคยคิดไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะดึงดูดเงินได้ง่าย ในขณะที่บางคนแทบจะไม่สามารถจ่ายบิลได้เลยในช่วงสิ้นเดือนแม้ว่าจะพยายามทำงานหนักทุกวัน ตอนนี้ฉันจะบอกอะไรบางอย่างที่อาจทำให้คุณตกใจ มันไม่ใช่ความพยายามที่ทำให้คุณได้เงินจริงๆแล้ว หากคุณไม่มีสิ่งที่ฉันจะบอกตอนนี้ คุณจะไม่มีทางได้ใช้เงินอย่างแท้จริงฉันรู้ว่าฉันพูดอะไรอยู่ฉันเคยผ่านมันมาแล้ว ฉันเคยล้มละลายเป็นหนี้และหลงทางและเมื่อฉันค้นพบสิ่งนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเงินมีอยู่ทุกที่มันมีมากพอที่หมุนเวียนอยู่ในโลกนี้แต่คำถามที่แท้จริงคือ อะทำไมมันดูเหมือนจะไหลไปหาบางคนได้ง่าย ในขณะที่บางคนกลับต้องเผชิญกับการขาดแคลนเสมอไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหน คำตอบอยู่ที่ความถี่เงินมีความถี่เฉพาะเหมือนกับแสงเสียง และแม้กระทั่งร่างกายของคุณและส่วนใหญ่ของคน โดยไม่รู้ตัวใช้ชีวิตอยู่นอกความถี่นั้น พอพวกเขาพยายามบังคับให้เงินมาหาพวกเขา ด้วยการทำงานหนักชั่วโมงที่มากขึ้น ความพยายามที่มาก่อขึ้น แต่ยังคงส่งออกคลื่นของการขาดแคลนความกลัวความสงสัย และความรู้สึกผิด และจักรวาล ซึ่งตอบสนองต่อคลื่นความถี่ไม่ใช่ความพยายามก็จะส่งกลับสิ่งที่พวกเขากำลังส่งอะ ออกไปให้มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ฉันเคยประสบมาเป็นเวลาอย่างยาวนาน ในหลายปีที่ผ่านมาฉัน เป็นคนประเภทที่ทำทุกอย่างแล้ว ก็ยังแทบไม่สามารถจ่ายบิลได้ฉันหาได้แค่ สี่พัน ดอลลาร์ต่อปีแต่กลับเป็นหนี้ หกพัน ดอลลาร์ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรไม่เห็นทางออกจนกระทั่งวันหนึ่งงอมีคนแนะนำความคิดที่ในตอนแรกดูเหมือนจะไร้สาระเปลี่ยนความถี่ขาองค์ฉันตอนนั้นฉันยังไม่เข้าใจมันเลยแต่มันบอกฉันว่า ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิดคุณก็จะเปลี่ยนการสั่นของคุณและถ้าคุณเปลี่ยนการสั่นของคุณคุณก็จะเปลี่ยนความเป็นจริงของคุณ ตั้งแต่นั้นมาฉันเริ่มทำอะไรบางอย่างที่ต่างออกไปฉันเขียนเป้าหมายลงในการ์ด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์ฉันไม่รู้ว่า จะได้มันมาได้ยังไงไม่เคยรู้จักใครที่มีเงินจำนวนนี้แต่ฉันทำได้และเริ่มอ่านการ์ดนั้นทุกวันฉันไม่มีแผนอะไรแต่เริ่มจินตนาการว่ามันเป็นของฉันแล้วและการฝึกซ้อมเล็กๆน้อยๆนี้ทุกวันเริ่มเปลี่ยนแปลงทุกอย่างฉันกลายเป็นคนที่เปิดรับมากขึ้นเริ่มฟังสิ่งที่เคยผ่านไปโดยไม่สนใจนั่นแหละที่ฉันได้ยินชายคนหนึ่งพูดถึงการทำความสะอาดสำนักงานและฉันคิดว่านี่แหละมันไม่ใช่ความหรูหรามันไม่ใช่สถานะแต่ก็เป็นประตู และประตูจะเปิดเส้นทางฉันรับสัญญามาบางอันใช้เงินยืมมาซื้ออุปกรณ์ที่ใช้แล้ว และเริ่มทำไม่นานฉันก็เริ่มหารายได้เดือนละ สิบสองพันห้าร้อย ดอลลาร์และในเวลาไม่นานฉันก็เริ่มบริหารทีมในหลายเมืององค์และหลายประเทศจาก สี่พัน ดอลลาร์ต่อปีมาเป็นมากกว่า หนึ่งล้านดอลลาร์ต่อปีและทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในยุค หกสิบ นี้เกิดขึ้นเพราะฉันออกจากความถี่ของการขาดแคลนและเข้าไปสู่ความถี่ของความเจริญรุ่งเรืองฉันเริ่มคิดถึงความเป็นไปได้แทนที่จะคิดถึงหนี้สิน และนี่คือจุดที่เปลี่ยนทุกอย่างเมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่ปัญหาคุณจะเข้าไปอยู่ใน คลื่นความถี่ของมัน แต่เมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหาคุณจะเชื่อมต่อกับมันแล้ววิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าความคิดของเราออกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถวัดได้และสมองจะปรับโครงสร้างของมันตามการทำซ้ำของรูปแบบความคิดบางอย่างเมื่อคุณคิดเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องคุณจะเปลี่ยนแปลงการรับรู้ความสนใจและแม้กระทั่งการกระทำที่ไม่รู้ตัวของคุณคุณจะเริ่มมองโลกในแง่มุมที่ต่างออกไปเพราะสมองของคุณจะกรองโอกาสที่เคยมองไม่เห็น แต่ทุกอย่างเริ่มต้นจากการเลือก คุณจะทำงานด้วยความถี่ใด คุณจะตื่นขึ้นทุกวันแล้ว ถามตัวเองว่าจะจ่ายบิลอย่างไร หรือคุณจะเริ่มถามตัวเองว่าวันนี้คุณสามารถทำอะไรเพื่อเพิ่มแหล่งรายได้ คุณสามารถเลือกที่จะให้ความคิดของคุณจดจ่อกับสิ่งที่คุณขาด หรือคุณสามารถเริ่มให้ความสนใจกับสิ่งที่คุณต้องการนี่คือความจริงนี่คือพลังนี่คือสิ่งที่ทำงานได้ไม่ใช่เพราะมันเป็นเวทมนต์แต่เพราะมันเป็นฟิสิกส์การสั่นสะเทือนดึงดูดการสั่นสะเทือนที่เหมือนกันหากคุณตื่นขึ้นและบอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่สำหรับฉันมันจะไม่เกิดขึ้น นอกกับฉันฉันไม่เก่งเรื่องเงินทายสิคุณกำลังตั้งความถี่ของคุณให้กับความขาดแคลนและจักรวาลจะยืนยันสิ่งนั้นแต่หากคุณตื่นขึ้นและตัดสินใจด้วยความมั่นใจว่าวันนี้ฉันใกล้ชิดกับเป้าหมายของฉันมากขึ้นวันนี้ฉันเป็นคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองวันนี้ฉันสอดคล้องกับโอกาสเกมจะเปลี่ยนไปและนี่คือสิ่งที่ฉันขอเสนอในอีกสามสิบวันข้างหน้าเลือกเป้าหมายทางการเงินหนึ่งข้อเขียนมันลงบนกาดอ่านทุกวันแต่ไม่เพียงแค่อ่านรู้สึกว่ามันเป็นความจริงในตอนนี้เหมือนคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งนั้นคุณอาจจะไม่ น่ารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรและคุณไม่ต้องรู้วิธีการไม่ใช่งานของคุณตอนนี้งานของคุณคือการสอดคล้องกับผลลัพธ์เมื่อคุณเข้ามาในความถี่ของเงินไอเดียต่างๆจะเกิดขึ้นผู้คนที่ใช่จะมาปรากฏตัวและเส้นทางต่างๆจะเปิดขึ้นและทันใดนั้นสิ่งที่เคยดูเหมือนไม่เป็นไปได้จะเริ่มมีเหตุผลทุกอย่างจะเริ่มเคลื่อนไหวเพราะคุณได้ขยับจากภายในก่อนและนั่นคือที่ที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงคุณอาจคิดว่าโลกกำลังขัดขวางคุณจากการเจริญรุ่งเรืองว่าเป็นภาษีรัฐบาลตลาดงานแต่ความจริงคือมันลึกกว่านั้นมากมองไม่เห็นและซ่อนอยู่ ศัตรูที่ใหญ่ที่สุดที่คุณเผชิญในทุกๆวันคือคุณเองและชื่อของมันคือพาราดิกไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้มากนัก และแทบไม่มีใครเข้าใจผลกระทบที่แท้จริงของมัน แต่พาราดิกคือระบบปฏิบัติการที่ควบคุมชีวิตของคุณมันอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจทั้งหมดที่คุณทำแม้กระทั่งการตัดสินใจที่คุณคิดว่าคุณทำด้วยตัวเองพาราดิกคือสิ่งที่กำหนดว่าคุณเชื่อว่าคุณสามารถทำรายได้เท่าไหร่มันหล่อหลอมพฤติกรรมของคุณกิจวัตรของคุณอารมณ์ของคุณและที่สำคัญที่สุดสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณสามารถทำได้ตอนนี้ฟังให้ดีพาราดิกไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการมันคือสิ่งที่คุณเชื่อโดยไม่รู้ตัวมันถูกสร้างขึ้นเมื่อคุณยังเป็นเด็กเมื่อพวกเขาบอกคุณว่าเงินไม่ได้เกิดจากต้นไม้ว่าต้องทุกข์ทนเพื่อ จะชนะว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่คนอย่างเราจะทำได้และคุณได้ยินมันบ่อยๆจนมันกลายเป็นความจริงในตัวคุณความจริงที่เงียบสงบมองไม่เห็นแต่ควบคุมคุณคุณรู้สึกไหมว่าคุณทำทุกอย่างแล้วแต่ดูเหมือนมีบางอย่างดึงคุณกลับไปการวนเวียนในวงจรเดิมๆที่คุณเริ่มจะได้เงินมากขึ้น แต่ทันใดนั้นคุณสูญเสียทุกอย่างหรือไม่เคยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมได้นั่นคือพาราดิกที่กำลังทำงานมันทำให้คุณอยู่ที่เทอร์โมสแตทภายในของจิตใจคุณไม่สำคัญว่าอะไรจะมาจากภายนอกหากเทอร์โมสแตทของคุณถูกตั้งค่าไว้ที่ความขาดแคลนมันจะปรับทุกอย่างให้กลับไปสู่ระดับเดิม และคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบนี้พวกเขาบ่นว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่เคยหยุดสังเกตว่าสิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือภายในตัวเองคุณเคยเห็นคนที่ได้รับการเพิ่มเงินเดือนแล้วไม่นานก็เป็นหนี้มากกว่าเดิมไหม หรือคนที่ได้รับรางวัลมรดกแล้วในไม่ถึงปีกลับ บอสูญเสียทุกอย่างนี่ไม่ใช่เรื่องโชคไม่ดีนี่คือพาราดิกเองฉันเองก็เคยผ่านมันมาแล้ว หลังจากเริ่มหาเงินได้มากมายผมก็ยังคงทำตัวเหมือนคนจนผมไม่รู้จักการจัดการเงินใช้จ่ายไปกับการเล่นเกมและปาร์ตี้ผมกำลังทำซ้ำรูปแบบที่พาราดิกมาของผมอนุญาตเงินนอใหม่แต่ทัศนคติเดิม และหากคุณไม่เปลี่ยนพาราดิกมาของคุณสิ่งใหม่ก็จะกลายเป็นสิ่งเก่าอีกครั้งหลายคนที่มีความรู้สูงติดอยู่ในสถานการณ์นี้หมอวิศวกรผู้บริหารคนเหล่านี้มีความรู้ทางเทคนิคทั้งหมดในโลกแต่กลับจมอยู่ในหนี้สิน พวกเขารู้ว่า ต้องทำอะไรแต่พวกเขาก็ไม่ทำแล้วคุณรู้ไหมทำไม เพราะพาราดิกมามีอำนาจมากกว่าเหตุผลมันไม่ตอบสนองกับสิ่งที่คุณรัก ฮูมันตอบสนองกับสิ่งที่คุณเชื่อผมเคยพบจิตแพทย์คนหนึ่งในลอสแองเจลิสเมื่อหลายปีที่แล้วเขาคือชายผู้มีประวัติการทำงานที่ยอดเยี่ยมเป็นวิทยากรระดับนานาชาติแต่เขากลับมีความวิตกกังวลทางการเงินอยู่ตลอดเวลาคุณรู้ไหมเขาบอกกับผมว่าอย่างไร บี โอ บี ผมรู้ว่าต้องทำอะไรแต่เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างในตัวผมที่ไม่ยอมให้ทำแล้วผมก็บอกเขาว่าสิ่งนั้นมีชื่อมันคือพาราดิกมาของคุณคุณอาจจะมีความรู้ทุกอย่างในโลกแต่หากคุณไม่เปลี่ยนสิ่งที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมอัตโนมัติของคุณคุณจะยังคงเห็นผลลัพธ์เดิม ฮ่าฮ่า ตอนนี้เข้าใจให้ดีนะการเปลี่ยนพาราดิกมามันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันเป็นไปได้และมันจะเปลี่ยนแปลงคุณได้คุณต้องเริ่มต้นด้วยการโปรแกรมใหม่ในสิ่งที่เข้าสู่จิตใจของคุณคุณต้องเริ่มเลือกอย่างมีสติว่าคุณฟังอะไรอยู่กับใครอ่านอะไรคิดอะไรคุณต้องทำซ้ำๆความจริงใหม่ๆจนกว่ามันจะแทนที่ความจริงเก่าและนี่คือข้อมูลสำคัญการศึกษาจากทางประสาทวิทยาชี้ให้เห็นว่าสมองของเราต้องการการทำซ้ำอย่างมุ่งมั่นอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันเพื่อเริ่มสร้างทางเดินประสาทใหม่ๆ นั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้ความคิดใหม่ของคุณจะยัง ดูแปลกๆแต่ถ้าคุณยืนหยัดต่อไปมันจะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติและเมื่อถึงตอนนั้นปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเพราะคุณจะเริ่มทำตามพาราดิกมานี้ โดยอัตโนมัติไม่มีความพยายามไม่มีการทำลายตัวเองและเชื่อเถอะผมรู้จักคนที่ไม่เคยเรียนรู้มากนักแต่พวกเขาโปรแกรมความเชื่อของตัวเองใหม่และตอนนี้พวกเขาก็มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และผมก็รู้จักคนที่มีปริญญาครอบกรอบที่ผนังแต่ยังคงจำกัดตัวเองความแตกต่างอยู่ที่ภายในอยู่ที่สิ่งที่พวกเขาเชื่อโดยที่ไม่รู้ตัว ลองจินตนาการสักครู่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนเพียงแค่จุดเดียว ในพาราดิกมาของคุณจะเกิดอะไรขึ้นการใช้เวลาของคุณแค่นั้นเองแค่เปลี่ยนจากการเสียเวลาไปกับการใช้โซเชียลมีเดียทุกวันคุณจะใช้เวลานั้นไปในการเรียนรู้วางแผนขายสร้างสรรค์คุณรู้ไหมว่ามันจะมีผลกระทบอย่างไรกับรายได้ของคุณกับความมั่นใจในตัวเองกับรายได้ของคุณ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และถาวรตอนนี้หายใจลึกๆและถามตัวเองว่ามีอะไรในตัวผมที่ขวางกันไม่ให้ผมก้าวข้ามขีดจำกัดไปได้นี่คือคำถามที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณเพราะคำตอบมันอยู่ที่นั่น และกุญแจที่จะปลดล็อกทุกสิ่งนั้น มันอยู่ในพาราดิกมาของคุณทุกสิ่งที่คุณได้มาหรือไม่ได้มามันเริ่มต้นจากภาพลักษณ์ที่คุณมีต่อตัวเองการมีภาพลักษณ์ในตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน หากคุณต้องการที่จะหาเงินอย่างแท้จริงมันไม่พอแค่การหาความรู้มากขึ้นเปลี่ยนงานหรือเปิดธุรกิจหากคุณยังคงมองตัวเองเป็นคนที่จำกัดเป็นคนที่ไม่สมควรหรือทำไม่ได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือวันหนึ่งคุณจะหาทางกลับไปยังจุดที่คุณคิดว่าคุณควรจะอยู่นี่มันเป็นกระบวนการอัตโนมัติมันเป็นกระบวนการไร้สำนึกและมันเอง เป็นการทำลายล้างจิตใจของคุณทำงานเหมือนกับเครื่องปรับอากาศลองนึกถึงเครื่องปรับอากาศที่ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ สิบแปด องศา หากอุณหภูมิสูงขึ้น มันจะทำการเย็นลงจนกลับสู่มาตรฐานเดิม เมื่ออากาศเย็นเกินไปมันจะอุ่นขึ้นสำหรับคุณก็เหมือนกันคุณอาจจะได้เงินมากขึ้น ทำธุรกิจที่ดีหรือหาช่องทางที่ดีแต่ถ้าภาพลักษณ์ของคุณเองถูกตั้งค่าไว้ที่ขาดแคลนการต่อสู้การเอาตัวรอดคุณจะหาวิธีทำให้ทุกอย่างหายไปทำลายตัวเองถอยหลังและที่แย่ที่สุดคุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นคุณเองที่ทำแบบนั้นฉันเคยประสบสิ่งนี้จริงๆเมื่อฉันเริ่มได้เงินมากขึ้นฉันไม่เห็นตัวเองเป็นคนที่มีความมั่งคั่งฉันยังคงมีอัตลักษณ์ของคนหนุ่มสาวที่สับสนเป็นหนี้และมีความมั่นใจในตัวเองต่ำภาพลักษณ์นี้ตามมาหาฉันเป็นเวลานานแม้ว่าฉันจะหาเงินได้มากมายฉันก็ใช้จ่าย โดยไม่คิดฉันเดิมพันเล่นการพนันและทำตัวเหมือนคนที่ไม่เชื่อว่ามันเป็นของเขาจริงๆฉันไม่มีความมั่นคงภายในตัวเองมันเหมือนกับคนจนที่มีเงินในกระเป๋าเยอะแล้วผลลัพธ์ล่ะ ฉันสูญเสียมันไปมากมายไม่ใช่เพราะขาดความสามารถแต่เพราะขาดอัตลักษณ์วิธีที่คุณมองตัวเองจะกำหนดพฤติกรรมขีดจำกัดและการตัดสินใจของคุณและมันใช้ได้กับทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเงิน หากในลึกๆคุณคิดว่าเงินเป็นสิ่งสกปรกมันทำให้คุณห่างจากคนอื่นมันดึงเอาปัญหามา หรือคุณคิดว่าคนรวยเป็นคนโลภและสิ่งที่จิตใต้สำนึกของคุณจะทำคือการปกป้องคุณจากสิ่งนั้นมันจะทำลายความพยายามของคุณในการรวยเพราะจำไว้ว่าจิตใต้สำนึกของคุณจะพยายามทำให้คุณคงคงความสอดคล้องกับภาพลักษณ์ที่คุณมีต่อตัวเองคุณเคยสังเกตไหมว่าบางคนไม่เคยพัฒนาตัวเองเกินขีดจำกัดแม้จะทำงานหนัก บางคนกลัวที่จะเก็บเงินเพิ่มขึ้นหรือกลัวที่จะลงทุนในตัวเองนี่คือลักษณะของการมีภาพลักษณ์ที่ยากจนพวกเขาแค่ไม่เห็นตัวเองว่าเป็นคนที่สามารถเจริญเติบโตในระดับสูงได้และภาพลักษณ์ในใจนี้จะสร้างเพดานที่มองไม่เห็นที่พวกเขาไม่สาม หารถผ่านไปได้ตอนนี้ลองดูด้านที่แตกต่างเมื่อคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของตัวเองทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันเขาเริ่มทำตัวแตกต่างจากเดิมดึงดูดคนที่แตกต่างจากเดิมมองเห็นโอกาสใหม่ๆไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนไปแต่เพราะเขาเปลี่ยนไปและนี่คือจุดที่ทรงพลังมากภาพลักษณ์ของตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว มันสามารถถูกสร้างใหม่ได้มันสามารถถูกออกแบบใหม่ได้ทุกวันด้วยความตั้งใจความชัดเจนและการทำซ้ำคุณต้องเริ่มมองเห็นตัวเองในฐานะคนที่คุณต้องการจะเป็นและไม่ใช่แค่จินตนาการแต่ต้องรู้สึกว่ามันเป็นจริงรู้สึกว่ามันเป็นจริงในตอนนี้นี่คือความลับที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงและคุณรู้ไหมสิ่งที่น่าทึ่งคือ สมองของคุณไม่รู้ว่าอะไรจริงและอะไรที่ถูกจินตนาการอย่างรุนแรงเมื่อคุณมองเห็นชีวิตที่คุณต้องการทุกวันรู้สึกมันในร่างกายของคุณหายใจมัน สมองของคุณเริ่มสร้างเส้นทางใหม่ๆสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆสร้างอารมณ์ใหม่ๆและเมื่อเวลาผ่านไปนี่จะกลายเป็นการอ้างอิงใหม่คุณเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนคนที่มั่งคั่งคิดเหมือนคนที่มั่งคั่งตัดสินใจเหมือนคนที่มั่งคั่งและโลกก็จะตอบสนองคุณอยากได้ตัวอย่างใหม่ จิมแคร์รีเมื่อเขายังเป็นนอแค่ตลกที่ไม่เป็นที่รู้จักเขาเขียนเช็คสัญลักษณ์ให้กับตัวเองจำนวนสิบล้านดอลลาร์เขากำหนดวันที่ ห้าปีข้างหน้าและทุกวันเขาจะจินตนาการว่าได้รับเงินจำนวนนี้ห้าปีหลังจากนั้นเขาได้รับจำนวนนี้พอดีจากภาพยนตร์เดบีแอดลอย เขาไม่ได้แค่ทำงานหนักเขาทำงานด้วยภาพลักษณ์ใหม่ของตัวเอง เขาเห็นตัวเองเป็นคนที่มีมูลค่าหลักล้าน ก่อนที่โลกจะยอมรับเขาตอนนี้หยุดคิดสักครู่และถามตัวเอง คุณเห็นตัวเองอย่างไร คุณมองเห็นตัวเองว่าเป็นคนที่คู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ไหม คุณเห็นตัวเองเป็นอย่างไร เป็นคนที่สามารถเรียกเก็บเงินได้มากขึ้น ใช้ชีวิตที่ดีขึ้น และทำได้มากขึ้น หรือคุณยังเห็นตัวเองเป็นคนตัวเล็กไม่มั่นใจ และไม่มีค่า เพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกจะไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆ หากวันนี้ฉันสามารถมอบภารกิจให้คุณได้มันก็คือการใช้เวลานึกภาพตัวเองเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นลองจินตนาการดูว่าเขาใส่เสื้อผ้าแบบไหนเขาเดินยังไงเขาพูดอย่างไรและเขาตัดสินใจอย่างไรและที่สำคัญที่สุดคือรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในตัวตนใหม่นั้นจะเป็นอย่างไรทำแบบนี้ทุกวันถึงแม้ ห้องมันจะดูแปลกๆถึงแม้ว่าจิตใจของคุณจะบอกว่าเป็นแค่จินตนาการให้ทำต่อไปเพราะการฝึกฝนแบบนี้แหละที่จะเริ่มเขียนโปรแกรมใหม่ ให้กับตัวเครื่องควบคุมอุณหภูมิภายในตัวคุณและเมื่อมันเปลี่ยนไปความจริงของคุณก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันคุณไม่ใช่สิ่งที่โลกบอกคุณว่าคุณเป็นคุณคือสิ่งที่คุณตัดสินใจที่จะเป็นภาพลักษณ์ของตัวเองคือรูปแบบของความจริงของคุณและคุณสามารถออกแบบรูปแบบนั้นใหม่ได้ในตอนนี้ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงจนกว่าคุณจะตัดสินใจและเมื่อฉันพูดถึงการตัดสินใจฉันไม่ได้หมายถึงการอยากได้หรือการหวังหรือแม้แต่การฝ่อ อันฉันกำลังพูดถึงการตัดสินใจที่แท้จริงมั่นคง และเป็นรูปธรรมการตัดสินใจที่ตัดทางเลือกอื่นๆออกไปการตัดสินใจที่ไม่อนุญาตให้คุณย้อนกลับไปเพราะตราบใดที่คุณยังคงล้อเล่นกับการเปลี่ยนแปลงคิดมันพยายามมันคุณจะยังคงอยู่ที่เดิมการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นในทันทีที่คุณตัดสินใจด้วยทุกสิ่งที่คุณมีว่าจะทำให้มันเกิดขึ้นและไม่สำคัญว่าใช้เวลานานแค่ไหน และนี่คือสิ่งที่แทบไม่มีใครพูดถึงส่วนใหญ่ของคนไม่ตัดสินใจอะไรเลยพวกเขาตอบสนองตามสถานการณ์พวกเขารอให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นการเพิ่มเงินโอกาสแรงบันดาลใจ หรือแรงกระตุ้นและในขณะที่พวกเขารอเวลาผ่านไปพลังงานก็หมดไปเวลาเสียไปและความฝันก็เหี่ยวเฉาพวกเขาบอกว่าพวกเขาต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่พวกเขายังคงทำสิ่งเดิมๆคิดสิ่งเดิมๆและอยู่กับคนเดิมๆและในใจลึกๆพวกเขาติดอยู่ไม่ใช่เพราะขาดโอกาสแต่เพราะขาดการตัดสินใจฉันจำได้ชัดเจนถึงวันที่ฉัน ทำการตัดสินใจครั้งใหญ่ครั้งแรกฉันยากจนติดหนี้และไม่มีทิศทางแต่เมื่อชายคนนั้นบอกฉันว่าถ้าคุณเรียนรู้สิ่งนี้และทำตามที่ฉันบอกคุณสามารถมีทุกสิ่งที่คุณต้องการฉันไม่ลังเลฉันไม่เข้าใจทั้งหมดฉันไม่เชื่อทั้งหมดแต่ฉันตัดสินใจฉันบอกตัวเองว่าฉันจะทำตามที่เขาบอกครั้งแรกในชีวิตที่ฉันมุ่งมั่นกับบางสิ่งอย่างจริงจังและการตัดสินใจนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน คนส่วนใหญ่ลังเลและนั่นคือจุดที่ทุกอย่างหยุดชะงักพวกเขาต้องการทราบรายละเอียดทั้งหมดก่อนที่จะลงมือทำพวกเขาต้องการความมั่นคงก่อนที่จะลงมือทำแต่ไม่ใช่แบบนั้นการชัดเจนจะเกิดขึ้นหลังการตัดสินใจมันเหมือนกับการข้ามอุโมงค์คุณจะเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์หลังจากที่คุณเข้าไปแล้ว และหลายคนก็ตายที่ประตูอุโมงค์รอให้ใครบางคนเปิดไฟให้ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปคุณเคยบอกตัวเองไหมว่าเมื่อฉันมีเวลามากขึ้นฉันจะเริ่มทำหรือเมื่อฉันมีเงินพอฉันจะลงทุน หรือบางทีตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องทั้งหมดนี้คือจิตใจที่ น่าพยายามจะปกป้องคุณแต่สิ่งที่มันทำจริงๆคือการทำให้คุณหยุดนิ่งและในขณะที่ทำแบบนั้นเวลาผ่านไปมีการศึกษาอันน่าสนใจจากมหาวิทยาลัยสแครนในสหรัฐอเมริกาที่บอกว่าเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ตั้งปณิธานปีใหม่สามารถทำได้สำเร็จแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ และคุณรู้ไหมว่าทำไมเพราะพวกเขายังไม่ได้ตัดสินใจพวกเขาแค่พยายามและการพยายามนั้นไม่มีพลังไม่มีความชัดเจนไม่มีการสั่นสะเทือนเมื่อคุณตัดสินใจสรรพสิ่ง ในจักรวาลจะตอบสนองประตูที่เคยปิดอยู่จะเริ่มเปิดคนที่ใช่จะเข้ามาและทรัพยากรต่างๆจะปรากฏขึ้น แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจแล้วเท่านั้นไม่ใช่ก่อนหน้านั้นและนี่คือเหตุผลที่ฉันมักจะพูดว่าทุกสิ่งเริ่มต้นจากจิตใจมันเริ่มต้นที่นี่ที่ที่คุณเลือกที่ที่คุณประกาศว่าฉันจะทำให้มันเกิดขึ้นและเมื่อมันมาจากภายในคุณเมื่อคุณมุ่งมั่นจริงๆอะไรบางอย่างจะเคลื่อนไหวภายในตัวคุณอะไรบางอย่างจะปรับเปลี่ยนใหม่ และคุณจะเริ่มมองโลกในแบบที่ต่างออกไปสำหรับฉันนอมันเป็นแบบนั้นฉันมีบัตรที่มีเป้าหมายอยู่ฉันอ่านมันทุกวันฉันไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ฉันมุ่งมั่นทุกวันทุกครั้งที่ฉันอ่ะ ห้านบัตรนั้นภาพในใจของฉันก็เริ่มชัดเจนขึ้นและยิ่งมันดูจริงในตัวฉันมากเท่าไหร่มันก็เริ่มปรากฏในโลกภายนอกมากขึ้นเท่านั้นเพราะการตัดสินใจสร้างพลังงานและพลังงานนั้นขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ฉันอยากให้คุณลองทำสิ่งที่ดูเหมือนง่าย แต่ถ้าคุณจริงจังกับมัน มันอาจจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ลองเลือกเป้าหมายแค่หนึ่งอย่างเลือกสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับคุณเขียนเป้าหมายนี้ให้อยู่ในรูปแบบที่ชัดเจนบวกและในเวลาปัจจุบันเช่นฉันทำเงินได้ ยี่สิบพัน บาทต่อเดือนอย่างง่ายดายและมีความสุขเขียนประโยคนี้ลงในบัตร และในอีกสามสิบวันข้างหน้าให้อ่านบัตรนี้ทุกเช้าและเย็นแต่ต้องอ่านด้วยความรู้สึกปิดตาของคุณลองจินตนาการดูตัวเองว่าใช้ชีวิตแบบนั้นอย่างละเอียดและมีอารมณ์ทำให้มันเป็นพิธีกรรมเป็นการสัญญาและสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือในช่วงแรกๆจิตใจของคุณจะต่อต้านมันจะบอกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระว่ามันไม่ได้ผลแต่ถ้าคุณยังยืนหยัดอะไรบางอย่างจะเปลี่ยนไปคุณจะเริ่มเชื่อคุณจะเริ่มเห็นความมอเป็นไปได้คุณจะเริ่มดึงดูดไอเดียคนและโอกาสต่างๆมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือลูกคลื่นของพลังงานที่เคลื่อนที่มันคือการแสดงออก ของการตัดสินใจจงจำไว้ถ้าไม่มีการตัดสินใจไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงเมื่อคุณตัดสินใจทุกสิ่ง จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพราะโลกภายนอกมันง่ายขึ้นแต่เพราะโลกภายในของคุณแข็งแกร่งขึ้นและมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอมันเริ่มต้นจากภายในเสมอคุณได้ใช้เวลาไปมากพอแล้วกับการรอคอยเวลาที่เหมาะสมโอกาสที่ใช่และการผลักดันที่ถูกต้องตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะสาร้างเวลาของตัวเองแล้วตอนตัดสินใจเพราะเมื่อคุณตัดสินใจชีวิตก็จะเชื่อฟังทุกสิ่งเริ่มต้นจากภายในคุณไม่ใช่โลกภายนอกที่กำหนดว่าคุณจะทำเงินได้มากแค่ไหนแต่มันคือคอว หามทีที่คุณส่งออกไปภาพที่คุณมีในตัวเองพาราดิกรมที่คุณแบกรับ และเหนือสิ่งอื่นใดการตัดสินใจที่คุณทำเกี่ยวกับตัวเองว่าจะเป็นใครตั้งแต่ตอนนี้เมื่อคุณเข้าใจเรื่องนี้อย่างแท้จริงคุณจะไม่ต้องพึ่งโชคสถานการณ์หรือความคิดเห็นของผู้อื่นอีกต่อไปคุณจะกลายเป็นผู้สร้างความจริงของตัวเองอย่างมีสติและถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มีความหมายต่อไปนี้คือขั้นตอนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้วิดีโอต่อไปกำลังปรากฏบนหน้าจอของคุณแล้ว และเราจะขึ้นขั้นไปอีกในกระบวนการพัฒนาความรู้และการตระหนักรู้ของคุณคุณจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นอ่ะ นี่ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากที่เป็นอยู่และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ทุกวันจะเปลี่ยนทุกสิ่งขอบคุณที่อยู่กับฉันและเจอกันในวิดีทัศน์โอต่อไป